ผ่านมาค่ะ ขณะที่ก่อนหน้านี้ก็สังเกตกันมากว่ากลุ่มผู้ประท้วงจะเคลื่อนไปยังบริเวณท่าน้ำเกียรติกายบริเวณท่าเรือ เพราะเป็นจุดที่ตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะได้เห็นสวเดินทางไปทางเรือหรือไม่นะคะ ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นรวมถึงการเดินทางของสวบริเวณท่าน้ำเกียรติกายช่วงนี้เราจะไปติดตามกับคุณชาติชายถุงเงินค่ะ คุณชาติชายคะ
ครับคุณณัฐาครับแน่นอนว่าบริเวณท่าเรือเกียรติกายอาจจะเป็นที่คาดการณ์ของหลายฝ่ายนะครับว่าหลังจากที่มีการประชุมร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วเสร็จแล้วนะครับทางสวอาจจะใช้ช่องทางนี้เป็นช่องทางที่เดินทางกลับบ้านเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับแต่ว่าจากการสังเกตการณ์ของทีมข่าวพบว่าไม่พบสวหรือว่าสสหรือว่าเจ้าหน้าที่นะครับที่เดินทางหรือว่าใช้ช่องทางทางเรือนั้นเดินทางกลับบ้านนะครับอาจจะมีบางกลุ่มที่ใช้ช่องทางนี้แต่ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าเป็นใครครับ ทันทีหลังจากที่การประชุมญัตติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในรัฐสภาและได้เลื่อนการพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญเสร็จสิ้นในช่วงค่ำที่ผ่านมามีบรรดาสมาชิกวุฒิสภาหรือสวรวมทั้งสสและเจ้าหน้าที่ได้เดินทางออกมาจากประตูด้านข้างบริเวณหน้าของวัดแก้วฟ้าจุฬามณีนะครับและอีกสถานที่หนึ่งบริเวณท่าเรือเกียรติกายเป็นสถานที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีสสและสวใช้เป็นช่องทางการออกจากรัฐสภาเพื่อเลี่ยงการปะทะกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มประชาชนปลดแอก ที่ได้ยืนรอขับไล่อยู่ที่บริเวณถนนแยกเกียรติกาย โดยบริเวณท่าเรือเกียรติกายริมแม่น้ำเจ้าพระยาหลังจากที่ทีมข่าวได้เฝ้าสังเกตการพบมีเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนประจำจุดนะครับอยู่ตรงบริเวณท่าเทียบเรือนะครับเพื่อดูแลความปลอดภัยและกลางแม่น้ำเจ้าพระยามีเจ้าหน้าที่สังเกตการอยู่บนเรือรอบๆบริเวณด้านหลังที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาของรัฐสภา จากการสังเกตพบว่ามีบุคคลนะครับซึ่งไม่แน่ชัดว่าเป็นสวหรือว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายไหนกันแน่ได้ลงเรือด้านหลังของอาคารรัฐสภาครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือบริเวณด้านสะพานที่จะเดินมาบริเวณท่าเรือเกียรติกายแล้วจะเห็นว่าจะมีผ้าสีขาวที่ถูกผูกไว้ตามราวนะครับซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ที่กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นได้มีการจัดขึ้นที่ก่อนหน้านี้ในช่วงสายเย็นที่ผ่านมานะครับโดยภาพรวมจากการเฝ้าสังเกตการณ์ของทีมข่าวบริเวณท่าเรือเกียรติกายโดยที่ตั้งแต่ช่วงเย็นนั้นมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมาเฝ้าสังเกตการณ์เพื่อดูแลความปลอดภัยซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่พบเหตุวุ่นวายหรือว่าเหตุการณ์ผิดปกติแต่อย่างใดครับคุณณัฐาครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณชาติชายค่ะ คุณผู้ชมคะ